จบแถวที่เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะขึ้นแถวที่แปด โซ่สี่ พลิกงานกลับค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นอีกสองหลัก โซ่หกนะคะ X ค่ะ ต่อไปก็โซ่สาม ห่วงสับปะรดนะคะ สามห่วง สี่ห่วงค่ะ ก็ช่วงนี้จะเพิ่มโซ่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วสับปะรดก็จะถูกลดลงไป โซ่หกนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย สับปะรดลูกแรกค่ะ ลูกที่สองนะคะ โซ่หกค่ะ X ต่อไปก็โซ่สาม X สองห่วง สามห่วง สี่ห่วง แล้วก็โซ่หกไปขึ้นตัวขั้นลาย ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วนรอบงาน สองลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวอันถักให้ดูอีกหนึ่งลูก ลูกที่สาม โซ่หกค่ะ X แล้วก็ขึ้นห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ห่วงนะคะ ต่อไปก็ โซ่หกมาขึ้นตัวขั้นลาย โอเคค่ะ ถักวนรอบงานได้เลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถึงแถวที่แปดแล้วนะคะ วนรอบงานเลย